นิยายเสียงชวนสยอง ตอนตามมาทำไม จุกและแกะทั้งสองคนเป็นเด็กที่พ่อแม่เอามาฝากให้หลวงตาเลี้ยงตั้งแต่ยังเด็ก เรียกง่ายๆว่าคือเด็กวัดนั่นเอง โดยคืนนี้ทั้งสองได้รับมอบหมายให้ติดตามหลวงตามาทำการสวดศพที่บ้านของตาหมายที่ท้ายหมู่บ้าน เนื่องจากตาหมายชายชราที่ได้ทำการใช้เชือกปลิดชีวิตตัวเองไป เพราะทนต่ออาการเจ็บป่วยเรื้อรังของตัวเองต่อไปอีกไม่ไหว หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจสวดศพหลวงตาก็เดินนำเหล่าพระลูกวัดและสองแสบเดินมาตามถนนลูกรังของหมู่บ้าน โดยมีเพียงแสงของพระจันทร์ที่คอยส่องนำทางให้อยู่ โดยระหว่างทางที่เดินผ่านกลางหมู่บ้านเพื่อมุ่งหน้ากลับวัดกันนั้น เจ้าจุกกับเจ้าแกะก็เดินกันไปพูดจาหยอกล้อกันไปเรื่อยเปื่อยตามประสาเด็ก เฮ้ยไอ้จุกมึงว่าตาหมายเขาทำไมถึงคิดสั้นไปแบบนั้นวะ เสียงไอ้แกะพูดถาม เขาคงขี้เกียจหายใจแหละมั้งเลยใช้เชือกจัดการตัวเองไปไงไอ้จุกพูดตอบพร้อมหัวเราะคิกคัก มึงก็พูดไปเรื่อยเดี๋ยวตาหมายก็ตามมาหักคอมึงหรอก ไอ้แกะพูดขู่ ตาหมายเขาไม่ตามกูมาหรอกเว้ยเขานอนพนมมือตัวแข็งโดยอยู่ในโลงโน่น ไอ้จุกยังคงตอบแบบกวนๆเหมือนเดิม ไอ้สองตัวข้างหลังจะหยุดพูดได้เมื่อไหร่ คำว่าสำรวมไม่เคยเข้าไปในหัวของพวกมึงทั้งสองเลยใช่ไหม เสียงหลวงตาพูดดุลอยมาจากหน้าขบวน ไอ้จุกและไอ้แกะได้ยินดังนั้นก็ก้มหน้าแล้วรีบเดินตามไปอย่างเงียบๆทันที พอทั้งกลุ่มเดินพ้นเขตหมู่บ้านผ่านเข้ามาทางป่าช้าหลังวัด ไอ้จุกก็แกล้งก้มตัวลงไปใช้เล็บข่วนไปที่น่องของไอ้แกะเบาๆ แกะสะดุ้งตัวหยงแล้วสะบัดออกมาว่าไอ้เหี้ยจุกผีตาหมายกัดขากูแล้วพอพูดจบไอ้แกะก็วิ่งแซงหลวงตาเข้าไปในประตูโขงของวัดทันที ไอ้จุกเห็นดังนั้นก็หัวเราะชอบใจใหญ่ที่สามารถแกล้งเพื่อนได้สำเร็จ คืนนั้นหลังจากที่กลับมาถึงวัดไอ้จุกก็จัดการล้างเท้าให้เรียบร้อย แล้วก้าวขาขึ้นบันไดกุฏิไป พอไอ้จุกขึ้นมาถึงด้านบนก็เดินมาเปิดประตูออกเพื่อจะเข้าห้อง แต่ก็ต้องตกใจเมื่อเจอไอ้แกะเอาผ้าห่มคลุมหัว แล้วกระโดดมาขวางทางพร้อมตะโกนหลอกเสียงดัง ไอ้จุกเห็นดังนั้นก็ตกใจถึงกับลงไปนั่งคุกเข่าพนมมืออยู่ที่พื้นอย่างไม่รู้ตัว ปากก็ร้องออกมาเสียงหลงซ้ำๆว่า หนูกลัวแล้วหนูกลัวแล้ว ไอ้แกะเห็นดังนั้นจึงเอาผ้าห่มที่คลุมหัวตัวเองออกแล้วยืนหัวเราะให้กับไอ้จุกที่นั่งพนมมือกลัวจนตัวสั่นอยู่ตรงหน้า เล่นอะไรของมึงว่าหัวใจกูจะวายกูนึกว่าผีตาหมายตามมาเล่นกูเข้าให้แล้ว ไอ้จุกพูดบ่นเพื่อน เอาหน้าเพื่อนจุกถือว่าหายกันไงไอ้แกะพูดจบก็หัวเราะต่อ คืนนั้นไอ้จุกกับไอ้แกะก็นอนคุยกันไปเรื่อยเปื่อยตามประสาเด็กวัดที่พอตกกลางคืนมาก็ไม่มีอะไรให้ทำ มึงว่าตาหมายเขาจะตามกูมาจริงๆหรือเปล่าวะ ไอ้จุกพูดถาม ไม่ตามมาหรอกมั้งเขาจะตามมึงมาทำไม ไอ้แกะพูดตอบพร้อมพลิกตัวหันหลังให้ไอ้จุก มึงจะหลับแล้วหรอวะ ไอ้จุกหันหน้าไปถามเพื่อน เออสิว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นไม่ทันไปบิณฑบาตก็โดนหลวงตาหวดขาลายกันอีก ไอ้แกะตอบ ไอ้จุกได้ยินเพื่อนตอบแบบนั้นก็เห็นด้วยเลยพยายามข่มตาจนหลับไป คืนนั้นกลางดึกไอ้จุกลืมตาตื่นขึ้นมาเพราะปวดฉี่จึงค่อยๆเอื้อมมือไปสะกิดปลุกไอ้แกะให้ลุกไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อนกัน แต่สะกิดเรียกเท่าไหร่ไอ้แกะก็ไม่ยอมตื่นไอ้จุกเลยตัดสินใจคว้าไฟฉายกำลังจะลุกขึ้นยืนเพื่อเดินไปห้องน้ำคนเดียว ทันใดนั้นเองไอ้จุกได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังก้าวเท้าขึ้นบันไดมาอย่างช้าๆ ไอ้จุกตกใจยืนนิ่งไม่ขยับฟังเสียงเดินที่ตอนนี้ขึ้นมาถึงด้านบนและกำลังเดินตรงมาที่หน้าประตูห้องของตัวเอง สายตาก็จ้องมองไปที่ร่องเล็กๆใต้ประตูที่มีแสงไฟลอดเข้ามาอยู่ แต่แล้วแสงไฟก็ถูกเงาของเท้าคนสองข้างบดบังพร้อมกับมีเสียงเคาะประตูห้องเบาๆช้าๆสามครั้ง ไอ้จุกรีบทรุดตัวลงไปนั่งบนที่นอนแล้วเอาผ้าห่มมาคลุมตัวไว้ทันทีด้วยความหวาดกลัว สิ้นเสียงเคาะประตูเบาๆสามครั้งนั้นได้ไม่นานก็มีเสียงเรียกเบาๆผ่านประตูเข้ามาว่า ไอ้จุกไอ้จุกขนลุกชูชันไปทั้งตัวเพราะมันจำเสียงนี้ได้ขึ้นใจว่าคือเสียงของตาหมายนั่นเอง เด็กน้อยกลัวจนฉี่แตกเต็มที่นอนรีบเอาผ้าห่มผืนบางมานอนคลุมโปงแล้วหลับตาตัวสั่นด้วยความกลัว สักพักไอ้จุกก็รู้สึกอึดอัดจึงค่อยๆลืมตาขึ้นมามองผ่านผ้าห่มผืนบางที่คลุมตัวอยู่ ไอ้จุกเห็นเงาคนตัวใหญ่ลางๆกำลังยืนอยู่ที่ปลายเท้าของมันไอ้จุกเลยรีบกลับไปหลับตาปีอีกครั้งอย่างรวดเร็ว ไอ้จุกเสียงตาหมายร้องเรียกมันอีกครั้งไอ้จุกตอนนี้สั่นไปทั้งตัวพยายามทำใจกล้าเอื้อมมือออกจากผ้าห่มไปปลุกไอ้แกะเพื่อนรักที่นอนกรนเสียงดังอยู่ข้างๆ ทันทีที่มือของไอ้จุกพ้นออกมาจากผ้าห่มก็มีมือใหญ่ๆเย็นๆมาจับที่ข้อมือของไอ้จุกไว้แน่น ไอ้จุกไม่รอช้ารีบวิ่งตะโกนเสียงดังจนลั่นวัดออกไปนอกกุฏิทันที ทำให้พระทั้งวัดรวมไปถึงหลวงตาตื่นขึ้นมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น คืนนั้นไอ้จุกกับไอ้แกละต่างก็โดนหลวงตาฟาดจนก้นระบมไปหมดเพราะหลวงตาไม่เชื่อว่าผีตาหมายมาหลอก คิดว่าเด็กทั้งสองต่างแกล้งกันไปแกล้งกันมาจนหลอนกันไปเอง แต่ไอ้จุกผู้ที่เจอเรื่องราวนี้มากับตัวมั่นใจร้อยเปอร์เซนต์ว่าผีตาหมายมาหลอกมันแน่นอน ขอขอบคุณที่เข้ามารับฟังเชิญเลือกรับฟังเรื่องหลอนๆเรื่องอื่นได้ที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ